ข่าวดีนะคะ มกราคม 67 นี้ เริ่มใช้บัตรประชาชนใบเดียวรักษาทุกที่ใน 4 จังหวัด นายแพทย์ชลน่าน ศรีแก้ว รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ให้สัมภาษณ์ภายหลังเป็นประธานการประชุมระดับชาติ เมื่อวันที่ 24 พฤศจิกายนที่ผ่านมา ภายใต้แนวคิดสุขภาพดิจิทัลเพื่อชาวไทย คลื่นลูกใหม่ของการขยายบริการสุขภาพถ้วนหน้า โดยกระทรวงสาธารณสุขจะประกาศนำร่องการใช้บัตรประชาชนใบเดียวรักษาทุกที่ในระยะที่ 1 ในต้นเดือนมกราคม 67 4 จังหวัดได้แก่ แพร่ เพชรบุรี ร้อยเอ็ด และนราธิวาส สามารถใช้ทุกสิทธิ์การรักษา ทั้งโรงพยาบาลรัฐทุกสังกัด โรงพยาบาลเอกชน คลินิก และร้านขายยาที่เข้าร่วมโครงการ ส่วนเดือนเมษายน 67 ทุกจังหวัดในเขตสุขภาพที่ 1 ที่ 4 ที่ 9 และ 12 จะสามารถใช้บัตรประชาชนใบเดียวรับบริการในโรงพยาบาลสังกัดกระทรวงสาธารณสุขได้ทุกแห่ง และจะขยายผลครอบคลุมทั่วทั้งประเทศภายในระยะเวลา 1 ปีค่ะ